สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ เอ๊ะมันคือเสียงแหบว่ะ <coughs> เสียงแหบเสียงแหบพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ FC น้องหล่าอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศเด้อค่ะนะคะนางเว้าคือเก่านะคะนางเว้าคือเก่านั่นแหละนะคะแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อนั่นแหละนะคะ FC นะคะ FC น้องหล่าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้น้องหล่าอุ๋งอิ๋งเล่นอยู่ เอ่ออย่างนะพี่พลอยพี่พี่พี่พลอยจำซื้อไปว่าบ้านกรวดว่าซั่นเด้โอ้ยนะคะบ่แม่นนะคะบ่แม่นบ้านกรวดนะคะอ่าขอแก้ข่าว <laughs> ถ้าบ้านกรวดนี่พี่พลอยบอกแล้วเมื่อวานนี่ถ้าว่าบ้านกรวดนี่พี่พลอยเป็นห่วงนะคะเมื่อวานนี่นะคะเพราะว่าบ้านกรวดนี่มันอยู่ใกล้ชายแดนหลายเลยนะคะบ่แม่นค่ะอ่าเมื่อวานนี้น้องหลาเล่นอยู่บ้านโนนสำราญนะคะ <laughs> พี่พลอยบอกผิดนะคะ บ้านโนนสำราญนะคะ บุรีรัมย์เนาะนะคะ คนหลายคือเก่าค่ะนะคะ หลายคือเก่านั่นแหละนะคะเมื่อวานนี้เนาะนะคะ <coughs> พี่พลอยก็เป็นห่วงโอ้ยแต่ละน้องลาน้องลาไปเล่นอยู่บ้านแถวๆบ้านกวดโอ้ยโอ้ยอย่างเนี้ยพี่พลอยก็เป็นห่วงเมื่อวานนี้เป็นห่วงสาวน้อย เป็นห่วงทีมงานทุกคนเป็นห่วง FC เนาะนะคะ แต่บ่แม่นค่ะ อยู่บ้านโนนสำราญ <laughs> โอ้ยพี่พลอยก็บอกไปทั่วเมื่อวานบ่แม่นบ่ได้เว้าไปทั่วดอกค่ะ แต่ว่าลืมนะคะ ลืมว่าเออ มันบ่แม่นนะคะ บ้านโนนสำราญเมื่อวานนี้เนาะแล้วมื้อนี้น้องลานะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่นครราชสีมานะคะ โคราชนะคะมื้อนี้เนาะนะคะก็บ่ไกลกันเท่าใดเนาะนะคะแถวภาคอีสานนะคะก็ศรีสะเกษเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องลาเด้อค่ะนะคะมื้อนี้นะคะ เข้าไปเข้าไปในช่องแม่เอ่อแม่ อาจารย์แม่นะคะ พี่พ้อยชอบเขาไปได้ช่องอาจารย์แม่นะคะ ไปฟัง FC ไปเบิ่ง FC เข้าไปเบิ่งเบิ่ง FC เขาคุยกันเออไปเบิ่ง FC ก็ทักทายกันไอช่องแม่แม่นะคะ ช่องแม่อาจารย์อาจารย์สิริอะเนาะนะคะ เพิ่นก็บอกว่าเออสวัสดีค่ะคุณพลอยนะคะ ดูคลิปคุณพลอยอยู่นะอย่างประมาณนี้เนาะเรา FC น้องหลาเนาะเรามาเชียร์น้องหลาอุ๋งอิ๋ง เราเป็น FC น้องหลาเราก็ต้องเบิ่งกันจังซี่ล่ะ ช่องอาจารย์แม่ เวลาอาจารย์แม่ พี่พลอยจะฮู้เลยว่าอาจารย์แม่จีไล่ตอนไหนจังซี่นะพี่พลอยก็สิเข้าไปทุกเทื่อถ้าพี่พลอยว่างนะบางเทื่อแบบว่ากำลังเฮ็ดงานอยู่ฟ้าวไปกดไลค์ให้อาจารย์แม่นำแล้วก็เปิดเสียงไว้นะคะ ว่าให้ให้ให้อาจารย์แม่คุยกับ FC เนาะช่องอาจารย์แม่ก็จีแบบว่าอ่านคอมเมนต์นะคะอ่านคอมเมนต์แทบจะทุกคอมเมนต์นะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ FC เพิ่นก็ตอบเนาะเพิ่นบางเทื่อเพิ่นก็อยากรู้ข่าวข่าวของน้องลาเป็นจังไดจังใดจังซี่น่ะนะคะแล้วก็ FC เขาก็คุยกันนะคะ FC เขาก็คุยกันกระนุงกระหนิง FC น้องลามีแต่คนดีๆทุกคนเลยช่องอาจารย์แม่ที่มีแต่คนสองคนนี่แหละนะคะ ที่ว่า <laughs> ที่ว่ามาเข้ามาเราจะชอบมาเฮ็ดแบบเข้ามาเราชอบมาป่วนจังซี่นะ FC น้องหล่านะมีบ่กี่คนดอกคนสองคนเท่านั้นล่ะนะคะฮู้อยู่นะคะว่าชื่ออิหยังนะคะแต่ว่าขี้คร้านเอ่ยชื่อเขาเท่านั้นล่ะเนาะนะคะเรามาเชียร์น้องเราก็อยู่แบบคุยกันดีๆเนาะ FC น้องหล่าโดยมากจะดีเบิดนะคะไปนำกันไปในทางเดียวกันนะเนาะนะคะ ก็ยังบางเทื่อแบบว่าไปเจอคำบ่ดีมาอาจารย์แม่เพิ่นก็ว่าเอาซะหน่อยนึงเตือนเอาซะหน่อยนึงประมาณนี้เนาะถ้ามันบ่ดีหลายก็ข้ามมันไปเลยจังซี่นะบ่อ่านจังซี่เนาะนะคะ นี่แหละนะคะ FC ของน้องหล่าเป็นประมาณนี้เนาะนะคะช่องของแม่อาจารย์อาจารย์แม่นะนะคะช่วงประมาณอาจารย์แม่เพิ่นสิขึ้นประมาณเที่ยงเนาะ เที่ยงนะคะบ่เกินเที่ยงหรือห้าโมงครึ่งเที่ยงประมาณนี้เนาะไปเลิกก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆประมาณนี้เนาะชั่วโมงหนึ่งเนาะนะคะเอ่อชอบชอบเบิ่งพี่พลอยชอบเบิ่งช่องอาจารย์แม่ เพราะว่าเพิ่นคุยคุยดีอ่ะคุยแบบว่าเป็นกลางบางเทื่อแต่พวกสายป่วนเขามาถามอีหยังที่ว่าบ่ค่อยดีเท่าใดอาจารย์แม่เพิ่นก็จะว่าเอ๊ะมายังไงเนี่ยอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะเพิ่นก็สิให้ผ่านไปจังซี่เพิ่นก็บ่อยากให้ทะเลาะกันเนาะนะคะ FC น้องหล่าโดยมากก็สิบ่ค่อยมีใครทะเลาะกันนะคะขนาดน้องหล่าเวลาน้องหล่าไลฟ์สดอยู่นะคะเราก็มีตัวเอ่ยสายป่วนเข้าไปเนาะนะคะ น้องหล่าเพิ่นก็บ่อ่านนะคะน้องหล่าน้องเขาก็บ่อ่านนะคะเขาก็มองไปเฉยบางเทื่อเพิ่นนั่งแต่งหน้าอยู่นะคะไปเจอคอมเมนต์ที่ว่าบ่ดีบ่ดีเนี่ยน้องเขาก็เฉยน้องเขาก็อ่านเขาก็ผ่านไปเลยนะคะเขาก็ทำใจได้ สมัยก่อนพี่พลอยไลฟ์สดเนาะนะคะพี่พลอยไลฟ์สดไปเจอ FC แบบอุ้ยพี่พลอยบางเทื่อก็เออทำใจบ่ได้ก็ใส่ไปจังซี่นะ ก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วโอ้ยสิไปใส่เฮ็ดหยังตัวก็บ่ต้องไปอ่านของเขาซะดีกว่าประมาณนี้เนาะ นี่แหละถึงจะเป็น FC น้องหล่าของแท้เนาะ อ่านะคะมื้อนี้น้องหล่าเล่นอยู่โคราชเด้อค่ะนะคะมื้ออื่นอยู่ไสเนาะเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันค่อยเบิ่งไปนะคะตอนเช้าๆตื่นขึ้นมาพี่พลอยก็เปิดแล้ว อ่าตื่นเช้าขึ้นมานี่ต้องเบิ่งคลิปของน้องหล่าก่อนละนะคะเบิ่งคลิปของน้องหล่าก่อนละพี่พลอยนะเบิ่งคลิปของน้องหล่า <laughs> น้องหล่าอุ๋งอิ๋งก่อนละว่าเออเข้าไปจังใดจังใดจังใดประมาณนี้เนาะ อ่านะคะเล่นอยู่ไสคนหลายบ่โอ้ยบ่ต้องย้านค่ะน้องหล่าคนหลายทุกมื้อนั่นแหละทุกทุกทุกงานเล่นอยู่ไสก็คนหลายค่ะนะคะน้องหล่าตอนนี้เนาะ อ่านะคะก็จังซี่ละวงของอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิเป็นสไตล์นี้ละนะคะ <coughs> เข้าไปก็ไปเห็นพวกมานี้เล่นกับ FC ประมาณนี้เนาะนะคะคุยกันกับ FC เล่นอยู่กับ FC เป็นกันเองนะคะพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะนะคะ FC น้องหล่านะคะทุกคนก็เข้าใจกันเนาะนะคะบางเทื่อไปเจอคอมเมนต์ที่ว่าบ่ดีเขาก็บ่ว่ากันเขาก็บอกสร้างเขาสร้างเขาให้คอมเมนต์ไปตัวจะได้เบิ่งเขาประมาณนี้เนาะนะคะคอมเมนต์ที่บ่ดีเนาะ ค่ะนะคะ อ่าของพี่พลอยก็บ่มีหยังค่ะนะคะก็นั่งเว้าแบบนี้แหละตื่นขึ้นมาก็นั่งเว้าเรื่องน้องหลานั่งเบิ่งคลิปก่อนนะคะ หาคลิปก่อนว่าน้องหลาเออคนหลายบ่โอ้คนหลายอีหลีนะคะบ่ต้องบ่ต้องเว้าเลยว่าคนหลายบ่หลายนะคะ หลายทุกที่นั่นแหละนะคะพอตื่นขึ้นมาก็เออนั่นแหละนะคะนั่งเว้าเรื่องน้องหลานั่งเว้าเรื่องประมาณนี้เนาะแล้ว FC เพิ่นก็เข้ามาเบิ่งค่ะนะคะ ถึงบ่หลายแต่ว่าเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งเนาะนะคะบ่หลายดอกนะคะ ยอดวิวพี่พลอยก็บ่ค่อยหลายดอกแต่ว่าพี่พลอยก็จะชอบทำคลิปสม่ำเสมอ มีคนเบิ่งแดบ่มีคนเบิ่งแดก็ FC เรานี่แหละเบิ่งอยู่นะคะอ่านะคะ แต่ว่าพี่พลอยก็บ่ได้ซีเรียสอีหยังดอกเนาะนะคะ แต่ว่าก็นั่งเว้านะคะส่งงานไปนะคะ เออน้องหลาเล่นอยู่ไสแล้วพี่พลอยก็ไปเข้าไปตอบคอมเมนต์คอมเมนต์ที่ว่า บางเทื่อพี่พลอยก็เข้าไปช่องไหนที่ว่าอ่าน้องหลานะคะ ที่ว่านะไอ้มีน้องหลาช่องไหนก็ตามแต่พี่พลอยที่เข้าไปหมดถ้าอันไหนที่ที่มีน้องหลาน่ะพี่พลอยที่เข้าไปทุกช่องเลยนะคะ ที่ไปกดคอมเมนต์ให้ไปกดไปกดคอมเมนต์กดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ให้นะคะพ่อแม่อุ๋งอิ๋งบ่จักว่าถ้าถ้ามีน้องหลาน่ะ พี่พลอยจะต้องกดเลย กดเลยถ้ามีน้องหลานะคะ กดคอมเมนต์แล้วก็อ่าคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์นะคะ พี่พลอยน่ะนะคะ ที่เป็นแบบนี้แหละนะคะ พวกเรา FC น้องหลาเนาะเรามาเชียร์น้องหลา เราเชียร์น้องหลาเราก็ต้องเชียร์น้องหลาละเนาะนะคะ เราจะไปเชียร์ไผละเนาะตื่นเช้ามากับฟ้าวฟ้าวหาข่าวว่า เออน้องอุ๋งอิ๋งเป็นจังไดแดเมื่อคืนนี้นะคะอาญะทุกๆที่นั่นแหละนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้พี่พลอยก็ลืมไปนะอุ้ยพอ พอพอลงพอลงทำคลิปแล้วแล้วเนาะเอ้ามันบ่แม่นบ้านกวดตัวนี้ <laughs> มันเป็นบ้านโนนสำราญนะคะ พี่พลอยก็ว่าอุ้ยนะคะเว้าผิดไปเนาะเดี๋ยวกะว่ามามื้อนี้ที่มาทำข่าวเอ้ยทำทำคลิปมื้อนี้แหละที่แก้ข่าวก็วางทีเนาะ FC บ่ว่ากันเด้อค่ะนะคะ พี่พลอยก็จำผิดเนาะถ้าเป็นบ้านกวดนะพี่พลอยห่วงน้องเลยเมื่อวานนี้ห่วงน้องห่วงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงประมาณนี้เนาะเพราะว่าบ้านหมู่พอดีตาก็อยู่บ้านกวดคือกันก็ยังเป็นห่วงหมู่อยู่ แต่มันบ่แมนค่ะเป็นเป็นบ้านโนนสำราญเออนะคะ ปลอดภัยทุกอย่างนะคะราบรื่นดีเนาะคลิปนี้เท่านี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ